สวัสดีคุณครูโรงเรียนมัธยมตระการพืชผลทุกท่านครับ วันนี้งาน ไอ ซี ที มี เทคนิคการใช้ e-mail ของโรงเรียนมัธยมตระการพืชผล มาแนะนำให้คุณครูได้ ใช้เมลของโรงเรียนนะครับ เพียงแค่ Account เดียวหรือว่าเมลโรงเรียนอันเดียวสามารถเข้าใช้ได้ทั้ง เมลที่เป็นค่ายของ Google ก็คือ Gmail นะครับ แล้วก็เมลที่เป็นค่ายของ Microsoft ก็คือ Outlook นะครับ ใช้เมลของโรงเรียนตัวเดียวนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง Gmail แล้วก็ Outlook ครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการครับ อันดับแรกผมแนะนำ Gmail ก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ถ้าเป็นตระกูล Google นะครับ ค่าย Google ก็ใช้ Google Chrome ครับ เปิด Google Chrome เข้าไปนะครับ เนี่ยครับ คุณครูก็คลิก ตรงมุมซ้ายบนเนี่ยครับว่า Gmail นี่ครับ อ่า ทีนี้ผมผมเคยลง ลงชื่อเข้าใช้ไว้แล้วนะครับ ก็จะเลือกตัวนี้เลย นี่ครับ หรือเอาออกก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาออกให้ นำบัญชีออกให้หมด อ่า เนี่ยครับ เข้ามาใหม่ๆนะครับ ปิดใหม่ เข้ามาใหม่ๆ ก็ ใช้ Google Chrome เปิดไปนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้า Gmail นะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่ไป ชื่อนะครับ ชื่อผมนะครับ at mtk dot ac dot th คลิกถัดไปครับ ตัวนี้ก็ใส่รหัสตามที่คุณครูกำหนดเอาเองนะครับ คลิกถัดไป เนี่ยครับ ก็ก็จะเข้าใช้งาน Gmail พื้นที่ของ Gmail นะครับ แต่ว่าเป็นเมล Account ที่เป็นของโรงเรียนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมลที่เรียกว่า Google Form Education นะครับ เราเข้าโครงการกับบริษัท Google นะครับ ในนี้ก็จะมีเนี่ยครับ แอปของ Google ก็ให้คุณครูเลือกเนี่ยครับ Classroom Google Drive เก็บงาน เอกสารก็คือ Microsoft Word ใช่ไหมครับ Google Sheet นะครับ เป็น Excel สไลด์ก็เป็น PowerPoint นะครับ พวก Hangout เนี่ยครับ พวก Meet จะอยู่ในนี้นะครับ ทำไซต์ แล้วก็เยอะแยะมากมายครับ ทั้ง YouTube ทั้งนู่นนี่นั่นสารพัดครับเนี่ยครับ หรือคุณครูจะใช้เมลก็แค่ไปเมนูเขียนนะครับ แล้วก็ถึงใครส่งไปถึงเมลไหนก็ได้นะครับ ในโลกนี้ได้หมดครับ เรื่องแนบไฟล์ส่ง อันนี้คือค่ายของ Google นะครับ ทีนี้ไปดูค่ายของ Microsoft ครับ ผมขออนุญาตล็อกเอาท์ออกนะครับ โดยใช้ Account ของโรงเรียนตัวเดียวเนี่ยครับ เราเล่น ทุกตัวครับ สะดวกสบายครับคุณครู มีเมลโรงเรียนใช้ตัวเดียวใช้ได้ทุกค่ายครับ ทีนี้ค่ายของ Microsoft อ่าตัวนี้ครับ ระบบปฏิบัติการที่เป็นตัว ไอ อี นี่ผมแนะนำ อย่าใช้นะครับ เพราะว่าเขาเลิกพัฒนาไปแล้วคือตัวนี้นะครับ ไอ อี นะครับ Internet Explorer นะครับ เนี่ยครับคุณครูตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยตัวไอคอนแบบนี้อย่าอย่าใช้นะครับเนี่ยตัวนี้คือเขาเลิกพัฒนาไปแล้วนะครับ ไอ อี Internet Explorer ถ้าคุณครูจะใช้นะครับนี่ครับใช้ตัวนี้ครับ Microsoft Edge ครับนี่ตัวใหม่ล่าสุดเลยครับนี่ตัวนี้นะครับนี่ที่ติดมากับตัว Windows สิบ ตัวนี้นี่ใช้ดีครับผมก็ใช้อยู่นะครับ สัญลักษณ์เขาจะเป็น ตัว E แบบนี้ตัว E แบบนี้ แต่ถ้าเป็นตัว E แบบเก่าเนี่ยครับอันนี้อย่าใช้นะครับ เลิกพัฒนาไปตั้งแต่เวอร์ชันสิบ สิบเอ็ด ไปแล้วนะครับ แล้วทุกวันนี้ก็ไม่มีการใช้แล้ว ให้ใช้ Microsoft Edge นะครับ ก็คือสัญลักษณ์ที่เป็นตัวนี้ครับ ติดมากับ Windows สิบ ขึ้นไปนะครับ หรือจะลงใน Windows เจ็ด ก็ได้ครับ แต่ว่าอาจจะไม่รองรับครับ ไม่แนะนำก็เป็นเวอร์ชันสิบ ดีกว่าเอ่อโทษทีครับ เป็น Windows สิบ ดีกว่าครับอ่ะทีนี้มาดูกันนะครับ ผมใช้ หรือจะเอา Microsoft เอาเอา Google Chrome เข้าก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมใช้ อ่า Microsoft Edge นะครับ เข้าไป ก็มันมีอยู่ข้างล่างนะครับ อยู่แถบด้านล่างก็คลิกข้างล่าง เนี่ยครับ เดี๋ยวรอเปิดหน้าขึ้นมานะครับ go to setting ตรงนี้ปิดไปก่อน นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ คุณครูก็พิมพ์ Outlook เลยครับ เดิมที Outlook นี่จะเป็น Hotmail นะครับ อันนี้ Hotmail ไม่มีแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Outlook O U T L O O K นี่ครับ Outlook ครับ outlook dot com เนี่ยครับ จะ sign in ตรงนี้ก็ได้นะครับคุณครู หรือว่าจะเข้ามาใน ลิงก์นี้ก็ได้ครับ แต่ปกติก็คือถ้ามันมีเมนู sign in ขึ้นมานะครับ ก็สามารถที่จะ sign in เข้าไปได้เลยนะครับ เนี่ยครับ sign in เมลก็เมลโรงเรียนเนี่ยครับ P R A K A S I T at sign M T K dot A C dot T H เนี่ยครับ เมลโรงเรียนนะครับเนี่ยเนี่ยครับ คลิก next ครับ ตัวนี้เขาจะยืนยันเพื่อความถูกต้องอีกทีหนึ่งก็ใส่ไปอีกครับ รอบหนึ่ง at m t k dot a c dot t h คลิกถัดไปครับ นี่เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นชื่อมาแล้ว รหัสผ่านครับ ก็เหมือนเดิมครับตัวเดิม ลงชื่อเข้าใช้ อันนี้ผมอยู่ที่ Outlook นะครับ ไม่ได้อยู่ที่ Gmail นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องบันทึก เนี่ยครับคุณครูก็เข้าไปใน Office สามหกห้า เรียบร้อยครับ <laughs> สบายเลยครับนี่เห็นไหมฮะ คือเมลโรงเรียนตัวเดียวใช้ได้สองค่าย นี่คือข้อดีนะครับคุณครู ใช้ทั้งตัว Gmail นะครับที่เป็น Google for Education หรือว่าจะเป็นตัว Outlook นะครับที่เป็น Office สามหกห้า นะครับ Office สามหกห้า อยู่ตรงไหนครับคุณครูเนี่ยครับ เปิดตัวใช้แอปนี่ครับ มีให้เล่นเยอะนะครับ โดยเฉพาะ Excel เนี่ยครับ Word เนี่ยครับ พิมพ์ออนไลน์โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมพวกนี้ลงในเครื่องก็ได้ PowerPoint นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำให้คุณครูเล่นก็คือ Microsoft Teams นะครับ คล้ายๆกันกับ Google Hangout Meet นะครับ ตัวนี้ดีมากครับดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะพิมพ์งานก็เปิด Word อยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ ก็จะสามารถพิมพ์ Microsoft Word นะครับ ที่เป็น New Blank Document นะครับเนี่ยแล้วแต่ภาษานะครับของเครื่องคอมพิวเตอร์ ตัวนี้คุณครูหน้าตาก็ Word Excel PowerPoint นี่จะเป็นค่ายของ Microsoft นะครับ คุณครูก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ เนี่ยครับผมผมหัวไปให้ดูก่อนใช่ไหมฮะก็จะเป็น Word ออนไลน์แบบนี้ครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ดีครับ ตัวนี้ก็ เอามาฝากคุณครูนะครับ การใช้ เมลของโรงเรียนเนี่ยใช้ได้ทั้งสองค่าย ก็คือค่ายของ Google กับค่ายของ Microsoft นะครับ เพียงแค่เรามี Account เดียวนะครับ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย ก็แนะนำคุณครูเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ